จิตติพุทโธ พุทโธพุทธัง อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ พุทโธเพิก นะโมเพิก ธัมโมเพิก เพิกออกไป เจ้านายเพิ่นเพิกไป ฝ่ายขาวฝ่ายเหลืองที่สายเพิก สายเทียนผ่าน ฝ่ายขาวฝ่ายเหลืองที่นี่ จงปกป้องคุ้มครอง ให้คนที่มีความเจริญก็หายโศก หายโรคหายภัย คุ้มครองทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหลาย อิติพุทโธ ติโส ภวา พุทโธ พุทโธ
ค่ะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกๆ ท่านเด้อค่ะ มื้อนี้ทางช่องกะมาตามหมอหวังค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ทางช่อง เพื่อจะบ่พลาดแนวทางดีๆ จากทางช่องเนาะค่ะ ทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มื้อนี้กะสิมีผู้มาแต่งมาแก้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะสิขึ้นไปเบิ่งนำเพิ่น เพิ่นเฮ็ดพิธีหยังเนาะมื้อนี้ค่ะ หมอหวังตาทิพย์ค่ะ ค่ะ ก่อนไปเพิ่นก็ให้ใส่แมสเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เพื่อป้องกันโรคเนาะค่ะ โอ้ มื้อนี้มาจังหวะพอดี เฮ็ดหยังค่ะพ่อเนี่ย เฮ็ดหยังค่ะ
แต่งแก้
แต่งแก้ มื้อนี้วันอังคารบ่ค่ะ ทุกวันอังคารพ่อจะแต่งแก้นะคะ
สาธุ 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 หายปวดนี้ หายปวดนี้ สิ่งบ่ดีจังไร โรคภัยไข้เจ็บ พอเจ็บเนี่ย เจ็บที่ เจ็บเป็น เจ็บโต จากเฮือน จากบ้าน จากบ้าน จากซอง หูมืดตามัว หูแจ้งแต่ใส ปวดหัว ปวดตน ปวดโต เจ็บเนี่ย เจ็บที่ ถึงเลือดตกยางออกไปนี่ สิ่งบ่ดีเห็นฝ่ายขาวตัวนี้ ตามันแตก ขามันขาด เห็นฝ่ายขาวตัวนี้ จงรักษาปกป้องคุ้มครอง ให้คนเหล่านี้จงมีความสุข ก็หายโศก หายโรค หายภัยในทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหลายทั้งมวลเถิด พุทโธเพิก นะโมเพิก ธัมโมเพิก เพิกออกไป เจ้านายทนสิ่งดีจึงเพิกไป เจ้านายทนสิ่งจึงเพิกออกไป สาธุ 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 นี่เพชรนิลจินดาในมือพวกท่านหลายก็ที่ไหนที่ชิงที่ตนที่ตัวที่ครัวแต่ความสุขเจริญ ลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แก้วสารพัดนึกทั้งหลาย คนเหล่านี้คนหนึ่งสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมมุ่งปรารถนา หรือพญาเห็บนะดูดทรัพย์สินเงินทอง ดูดปัญญา จิตติปัญญา สังโฆปัญญา ความรู้ความสามารถ มีตำนานปีมีทองอายุขัย จึงดูดเงินให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรลูกหลานแก่กันในเถิด ด้วยมือไปข้างขวาที่ญาติมีแผลหรืออยู่มาไกลมาใกล้ ฝ่ายขาวฝ่ายเหลืองนี่ที่สายเผิงสายเทียนผู้ขาน ฝ่ายขาวฝ่ายเหลืองตัวนี้ จงปกป้องคุ้มครอง ให้คนเหล่านี้จึงมีความเจริญตลอดกาลกาลนานด้วยเถิด พุทโธเปิด นะโมเปิด ธัมโมเปิด สังโฆเปิด เปิดทรัพย์สิน เปิดกายา เปิดเงิน เปิดทอง เปิดโชค เปิดลาภ ให้คนเหล่านี้จึงมีความเจริญตลอดกาลกาลนานด้วยเถิด จิตตาจิตตัง พุทโธสังโฆ จิตติพุทโธพุทโธพุทธังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทโธเบิกนะโมเบิกนะโมเบิกเบิกออกไปเจ้านั้นจึงเบิกไปฝ่ายขาวฝ่ายเหลืองที่สายเบิกสายเคลื่อนผ่านฝ่ายขาวฝ่ายเหลืองที่นี่จงปกป้องคุ้มครองให้คนที่มีความก็หายโศกหายโรคหายภัยสิ่งใดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหลายมีอิติพุทโธพุทโธภวะพุทโธพระพุทโธนะโมพุทธายะขอให้คนเหล่านี้มีความเจริญตลอดกาลตลอดพุทโธอิติสังโฆโมนะพุทโธอิติสังโฆพุทโธนะโมพุทธายะขอให้คนเหล่านี้มีความเจริญตลอดกาลตลอด สาธุสาธุสาธุ สาธุ
หืม เขียนยังค่ะ
ข้างครัว เอออ่ะ บ่ตกดอกฝนน่ะยังข้าวแรงพุ่นละ150นั่นแหละ นี่ซุ่มเก่า
150คือฝันก็เห็นแนวเก่าๆ
ซุ่มเก่าหมู่เก่าซุ่มเก่า
อืม
หมู่เก่าตายตั้งหลายปีแล้วว่าเอ้า กูคิดฮอดมึงถามหามึงยังไม่มาเอากันเด้อคือว่าอยู่
อืม
ซุ่มเก่าตายแล้วก็ตายเมื่อตายเมื่อหลายปีเลย3 ปี 4 ปีแล้ว
อืม
ซุ่มเก่า มันก็มาซุ่มเก่าตัวเลขกันวางกัน
ก็ได้ละชุดเรา
นะ
ชุดเยสูนเลย
มันสิมี อยู่70กับไอ้150ทำตัว
โอ้
อืม
มีทำนั่นมีของเก่าเด็กกับซุ่มเก่า
จะสูบยาไปแล้วจะสุดท้ายไหม คนหลาย
คืออัน
ซุ่มมีลูกมีเต้ามีลูกมีเต้าที่เข้าไปจังซี่มันอาคาร
โอ
มาเรียน้ได้
วันอังคารนี่คือพ่อสิบ่ดูหมอ
บ่ดูหมอ
ค่ะ แต่ว่าอันเฮ็ดหยังก่อค่ะวันอังคารนี่
แต่งแก้เสียเคราะห์สะเดาะเคราะห์
โอ้นี่บ่ค่ะ
บูชาโชค
เป็นกระทงแบบนี้
กระทงแบบนี้อันนี้สะเดาะเคราะห์นี่สะเดาะเคราะห์บูชาโชค
อืม
ถ้าเสียเคราะห์หลวงที่มีด้ายดำด้ายแดงเสี้ยนใส่ดำใส่แดง อันนี้สิมีขาวเหลือง
ขาวเหลือง
ขาวเหลือง คนละอย่าง
เพิ่นเอิ้นอีหยังก็ค่ะนี่
สะเดาะเคราะห์บูชาโชค
บูชาโชคสำหรับผู้บ่มีโชคแม่นบ่ค่ะนี่
ผู้บ่มีโชคหรือมีโชคก็ไม่เฮ็ด มันสิมาเรื่อยๆ
ค่ะ อ๋อสะเดาะเคราะห์บูชาโชคค่ะ ไปเมื่อกี้เนาะค่ะ เกือบมาพระท่านมาพอดีเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะ
แต่งใจได้
ถ้ามาดูซื่อๆได้อยู่ดูคนดูหมอก็หมอน่ะ แต่ดูดวงดูก็ได้แล้ววันละก้านแจ้งได้
วันอังคารบ่ได้แต่งแก้
ผู้ใดอยากมาเบิ่งพ่อหมอนี่ก็เบิ่งได้แต่ว่ามาดูดวงมานี่บ่ได้
ถ้าเกิดจะมีคนมาเรียนดูหมอก็ได้พ่อ
เรื่องดูหมอก็ได้แต่ว่ามือมาแตะมือวันละข้าน
ต้องมาเรียน
<coughs> มาได้มาเรื่องมือวันละข้าน วันคู่เพิ่น
ค่ะ
มาเรียน
ซุ่มแถวบ้านเพิ่นเมียงผู้เฒ่าผู้โขเขาเจ้ามาดูหลายแถวบ้านนี่
เ
ไอ้นี่เขาเจ้าไม่เฮี้ยนเอาหลาย
พิ่นถ่ายทอดวิชาอยู่พี่น้องหมอดูตา
เขาสิฮู้จักพ่อเนาะ
ถ่ายทอดวิชาอยู่
ทิพย์เพิ่นถ่ายทอดวิชาอยู่
ค่าครูยังไงครับพ่อ
ฮะ
ค่า เรียนเท่าไหร่ครับ
มัน999ดูมัดทุกทางเลยว่าแตของเสียของหายกันนี่มัด เห็นว่าไอ้ แค่บ้านน้องตูมท้องเสีย
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
ท้องเสียเขาเจ้าก็ ว่าผู้หมานก็มี
ผู้มีโชคก็มี
ผู้มีโชคก็มี
ผู้มีข้อก็ใส่เฮ็ดไปแก้แจ้งแก้แจ้งข้อไป
ก็เฮ็ดไป ก็แล้วแต่ เวลาก็สั่นเพิ่นบ่มีหนดอกหนเนี่ยมันต้องแต่อยู่ในวังก็ยังมีหนหลวงคือกัน
ค่ะอันนี้
แต่ก่อนเพิ่นก็ว่าผู้นี้เป็นหนหลวงอยู่เวียงเสล่างนครนี่
สมัยก่อนนะพ่อ
สมัยก่อน
สมัยก่อนศาสตร์ก่อนบนสมัยก่อนศาสตร์
อ๋
ชาติก่อน
ก่อน
อ เป็นจังไดงวดนี่พ่ออัน
แล้วก็ศาสตร์
มีผู้อันมาหาดูๆนี่ได้เลขเพิ่มบ่ค่ะ
มาบ่ได้เพิ่มมีแต่ตัวเดียวกัน
ตัวเก่าคือเก่า
ตัวเก่าคือเก่า ที่มาอย่างนี้
อยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
แสดงว่าเลขอยู่แล้ว
เลขอยู่
อยู่แล้วว่าซั่นพี่น้องตัวเก่าคือเก่าบ่เปลี่ยนแปลงบ่ไปไส
ตัวเก่า
เลขตัวเก่าเพิ่นก็ยังอยู่คือเก่า
เลขตัวเก่านั่นแหละ
ฝันว่าจังไดก็ค่ะจังว่าเลขตัวเก่า
เห็นแต่ซุ่มเก่าๆซุ่มตายไปแล้ว หมู่ก็เก่า รุ่นพี่น่ะก็เป็นหมู่กันก็จะเป็นมากก็ยังเห็นคือเก่าก็เห็นก็แสดงว่ามันเลขมันมาตัวเก่าซุ่มตายเก่าอยู่เลย
โอ้ตัวเก่านี่
มาตามนี่
งวดที่แล้วมันก็เก่านี่ก็บ่หันก็012เนาะ เลขล่างก็06ไปพ่อ นี่สิมาซุ่มนี่นำบ่
มาซุ่มนี่
เนาะ
ถ้าเลขล่างกับ 0607นั่นแหละ
อย่าลืมเลขตัวเก่า
0607
เท่านั้นล่ะเลขนั่นน่ะ
012 0607พี่น้อง
เลขล่าง
ค่ะก็คือมาตัวเก่ากันไว้
บนก็มีเลขบนมันก็มีก็มา ก็มา150 105คือเรา
105เลขบนพี่น้อง ชัดเจนดีเลยพี่น้องตัวเลขของเพิ่น
เลขยังอยู่ตัวเก่าแต่ว่าหันอย่าลืมว่าเลขตัวเก่านี่งวดที่แล้วก็เป็นไปได้ค่ะ
มันก็บ่แน่ของบ่มีหาก
ก็บ่แน่ค่ะเลขตัวเก่าเป็นไปได้หลายอย่าง
หอมบ่มีหักสิ
ของบ่มีหาก
ผู้หมุนอยู่บางกอก
เออมันอยู่บางกอกนี่
ผู้บอกนางอยู่พี่
มันจังซั่นล่ะ
มันเอาแนวนอนมาได้เลยพี่น้อง FC
มันบ่แน่นอนบ่ได้
โทรเลย
ตั้งแต่เฮานั่นว่าก็เลขตัวเก่าซั่นว่าตัวเก่าตั้งแต่เฮาเข้าทางประตูเฮายังบ่ออกทางหน้าต่างเฮายังออกทางประตู
อืม
อืม
เห็นออกทางหน้าต่างแต่ว่าขี้ขโมยสิมาลักเฮา
อืม
มันออกไปแล้วล่ะงวดจังนั้นเยอะมากเห็นว่ามันเข้างวดก่อน
อืม ตัวไหนเลขดูสิ
ฤาษี ฤาษี
เลขที่สี่
ตัวไหนคะ
ฤาษี เราสิมานี่ประจำออกจากนี้แล้วก็ไปลาวจังหวัดก่อนนี่เนี่ยล่ะเลขตัวนี้ฤาษีเราเขียนไว้เราเขียนก็ไป
416 เรามาเขียนสีใบแล้วก็ไป
เราเขียนไปก็ไป
นี่คือยืนยัน
ยืนยันเอาโลกเจ้าของบ่ได้เอาเลขผู้ในเลขเจ้าของเลข
ยังบ่ไปไสมาไสยังอยู่หม่องเก่าเนาะค่ะ
พ่อหมอ มันอยู่ของเก่าอยู่
คือเพิ่นฝันแต่แนวเก่าๆ
เออเลขเก่าแต่ว่าเลขมันมีเลขซุ้มเก่า
ค่ะหมู่เก่าๆค่ะพี่น้อง เลขซุ่มเก่าว่าซั่น
เลขซุ้มเก่ามันบ่ไปใช้ดอกหาซื้อเอา
ปู่เพิ่นว่า ค่ะ
มักเล่นมักซื้อ
ผมมีโชคมีชัยน้องกันเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นเรื่อยอยู่
กุมารน้อยบ่ค่ะ
ฝันเห็นกูมา ฝันเห็นกูบ้านเนี่ยบ่
กุมารมาเข้าฝัน
น้อย
ฝัน
บอกน้อยๆมันก็มีแต่บอก มันบอกว่าแต่หนึ่งตัวเดียวนะมันบอกหนึ่งตัวเดียว
งวดนี้บ่ค่ะ
งวดนี้
เอาไปใส่กับ
หนึ่งตัวเดียว
หาศูนย์หานะพี่น้อง
ใช่อันเก่า54ตัวอาจารย์แล
ฮะ
ผมมา
จ้ะมารอบนี้ก็คือยังคือเก่านะคะ ตัวเลขแนวทางยังบ่เปลี่ยนบ่แปลงไปไสพี่น้องก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่ค่ะ
เก่าบ่ไปใช้ดอก
แล้วก็ถามมาฟังอีกเนาะใกล้ๆมือเนาะค่ะ เพื่อเพิ่นได้แขนๆตัวเลขแนวทางนะคะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ ทุกแนวทางมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องเด้อค่ะสำหรับผู้จะมาเบิ่งดวงกับติดต่อหลังไมค์เนาะค่ะ 0646348457 ค่ะสำหรับคลิปนี้สุขๆมันๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆท่านค่ะกับสวัสดีทั้งงามค่ะ